ไปกับพี่ไหมจ๊ะ ปีดเลย
ไปกับพี่
ไปกับพี่ ขึ้นยังไงกันหมดล่ะน้อง ไป โอ้
มานั่ง
มันจะไปยังไงได้อะลูก ขาขึ้นค่ะ เอาขาขึ้นครับเถอะ คุณพี่ คุณพี่ไปได้แล้วค่ะ หนูรีบ เออ โมหดจักเทือมือนี่ งั้นหนูไม่ไปกับพี่แล้วนะคะ หนูไปคันนี้นะคะ ไปคันนี้นะคะพี่ ไปแล้วนะ
ไปแล้ว ไปแล้ว แล้วทำไมไม่เหยียบเอาล่ะลูก โอ้ไม่ชอบไม่ชอบเปลี่ยนคันครับเปลี่ยนคันครับโอ้โห
โอ้ไปคันนู้น ล้อด้วยยกล้อ
ยกล้อเอ้ยยกล้อไงเดี๋ยวยกล้อเออ ยกล้อให้ป้าดูโอ้โห โอ้โห โอ้เด็กแว้นเหรอเรา
แหวน
เด็กแว้น
ยกล้อยกล้อยกล้อ มอบเลยงั้นงั้น
หมอบไงหมอบ
มอบมอบมอบ
หมอบไงหมอบหมอบโอ้หมอบโอ้หมอบแข่งกับแม่แม่โอ้โหยกล้อยกล้อ
งั้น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  ยกล้อโอ้โห
โอ้โห
เอามอบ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 อ่ะงั้นงั้นงั้นทำไงงั้น โอ้โห งั้นงั้น